มันทำอะไรของมันวะ มันตัดรถทำไม รถดีๆเอามาทำให้มันแบบวิ่งไม่ได้ทำไม ใช่ อันนั้นคือความแปลกในความแปลกนะมันคือการทำอะไรที่มันแบบ over spec ไปเลย
มันมีเรื่องราวในอดีต
ใช่ใช่เรื่องอย่างเรื่องราวในอดีตอะ wide body อะถ้าเราถอยไปหลายๆปีเลยอะรถที่มันอยู่ในสนามอะไม่ว่าจะเป็นการแข่งอะไรอะหรือเป็นแรลลี่เป็น circuit เป็นอะไรอย่างเงี้ยเขาเพิ่มระยะฐานล้อเพิ่มความกว้างให้ performance มันดีขึ้น นั่นคือที่มาที่ไปของ wide body แล้วทำไมรถ wide body บางคันเห็นมีปีกมีหลังใหญ่นั่นคือ aero body การที่โป่งเนี่ยก็คือมันดักอากาศเข้าไปเป่าที่ล้อก็คือทุกอย่างอ่ะมันมันมีที่มาที่ไปหมดว่าเขาทำเพื่ออะไร ตั้งแต่เด็กเราเห็นมาเราเห็นรถแข่งอ่ะไม่ว่า จี ที หนึ่ง จี ที สอง จี ที สาม รถมันจะค่อยๆแบนค่อยๆกว้าง คนกลุ่มเนี้ยที่ทำรถโป่งรถ custom อ่ะคือคนที่ชอบรถอะไรแบบเนี้ยแล้วเขาเอามาทำให้มันมาอยู่ในรถที่เป็นคำว่ารถ street use หรือรถโชว์ของทุกคนมากกว่า มันก็เลยเกิดขึ้นมาเฮ้ยรถแปลกละรถอะไรวะสามประตูเหมือนกันทำไมมันกว้างไม่เท่ากัน สุดท้ายแล้วอ่ะเราเอามา adapt ให้มันมาอยู่ในรถบ้านของเรา แต่เราก็ยังไม่ได้ทิ้งแบบหลักการพวกนั้นที่เขาทำเพื่ออะไร เราไม่ใช่ทำมาแบบประเคนเข้าไปแบบให้มันเป็นรถโป่งนะ แต่ละครั้งที่เราทำเส้นสายหรือทำช่องเจาะเราคิดเสมออยู่แล้วว่ามันทำแล้วมันมีผลที่ตามมายังไง
ความสุขของมันอยู่ตรงไหนพี่การทำรถโป่ง
ความสุขของการทำรถโป่งเหรอ การทำให้มันแบบ final อะให้มัน complete ที่สุดทำแล้วมันขับได้ทำแล้วเวลาเราไปจอดในที่ที่หนึ่งอะแล้วเหมือนแบบมีแสงส่องที่รถเราตลอดเวลาไอ้นั่นคือเราแบบเรา self เรา self ในตัวเองที่สุดละ คือทุกคนอะทำรถก็อยากให้รถตัวเองสวยที่สุดอยู่ละ อยากให้คนให้ความสนใจมากที่สุด พอเมื่อไหร่ที่เราทำแล้วคนเข้าใจได้ คนเข้าใจได้ก็คือสายตาคนปกติอะมองที่รถเราแล้วรถเราแบบเฮียมันว้าวว่ะ มันสวยมันลงตัวไอ้นั่นคือแบบมัน final ที่ที่แบบผลงานเราแล้วนะ ใช่ นั่นคือความสุขละ ถ้าถอยไปเมื่อ เจ็ดถึงแปด ปีที่แล้วอ่ะ คืออย่างอย่างของพี่อ่ะก็คือครั้งแรกที่ทำรถโป่งอ่ะก็คืองานขึ้นตึกขึ้นตึกหนึ่งเลย ก็ตอนนั้นเป็น เอฟ บี สีเขียว มันก็เป็นอะไรที่ว้าวแล้วนะ เพราะว่าแต่ตอนนั้นน่ะก็คือ Infinite เริ่ม run แล้ว พวก Liberty Walk พวก Rocket Bunny อะไรอย่างเงี้ย แล้วการที่เวลาเราไปงานงานหนึ่งแล้วเราเป็นรถโป่งอ่ะถามว่าคนสนใจไหมคนให้ความสนใจทั้งหมด แต่ว่าก็จะมีคำถามว่ารถมันวิ่งได้หรออ่าเราก็จะแสดงให้เห็นมาตลอดว่ารถมันวิ่งได้มันใช้งานได้จริงๆ พอปีหลังๆอ่ะเมื่อมัน run มาเรื่อยๆอะไรอย่างเงี้ยมันก็รถพวกเนี้ยมันมันพัฒนาไปเรื่อยๆอ่ะมันมีการแก้ปัญหาที่แบบเฮ้ยรถฐานล้อกว้างๆรถที่เตี้ยรถที่ขับมันมันมีทุกอย่างมา support หมดละ คนชอบนะ ถามว่าคนชอบรถโป่งไหมชอบ แต่ว่าเขาใช้คำว่ายังยังเข้าไม่ถึงดีกว่า วัฒนธรรมตรงนี้มัน culture มันแบบมันมันเกินมันเกินข้อจำกัดไป Kevmannz น่ะ Kevmannz เป็นเจ้าเจ้าแรกๆที่ทำรถ widebody ทำเล่นๆอ่ะตอนแรกไม่ได้กะทำว่าเฮ้ยเราต้องเป็นสำนักแบบสำนัก widebody นะ เราทำเพื่อแบบสนอง need ตัวเองล้วนๆเลย ว่าเราเห็นแบบเฮ้ยงานที่อเมริกาเขาทำรถโป่งอ่ะ ซึ่งถ้าถ้าเรามองพูดตามความเป็นจริงอ่ะ คือบ้านเราอ่ะอาจจะแต่งรถตามประเทศอื่นอยู่บ้าง แต่ถามว่าเรื่อง detail งานเรื่องอะไรของเราก็ไม่ได้แพ้ใครนะ ใช่ อย่างบอกว่าเฮ้ยทำไม Kevmannz มาทำตรงนี้ คือมันทำแล้วอยู่ดีๆ ใน ไอ จี มันก็บูมขึ้นมาเลย อยู่ดีๆฝรั่งก็อยากได้ part ก็เลยเป็นจุดเริ่มต้นว่าทำไมเราถึงทำทำโป่งมาตลอด คือสักวันหนึ่งอ่ะ คือถ้าถอยถอยไป เจ็ดถึงแปด ปีที่แล้วอ่ะ คนก็จะมองว่ารถอะไรวะ มันทำยังไงวะ แต่ทุกวันเนี้ยเรา run มา ห้า ปี สิบ ปีเงี้ย ทุกคนเข้าใจแล้วนะว่ารถรถรถ widebody รถโป่งคืออะไรอ่ะ